ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูช่อง เค พี เอฟ เอฟ กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ล็อกอินเพื่อรับไม้เบสบอลฟรีนะครับ ล็อกอินครบ เจ็ด วันได้ทันทีนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กิจกรรมที่เติมครบปุ๊บ แล้วก็จะได้เป็นผมทรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่เพิ่งได้มาเมื่อตะกี้เลยครับ เพราะว่าเราเติมมาทำคลิปนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นผมทรงแบบนี้นะครับ แต่ขอเก็บไว้ใส่คลิปอื่นดีกว่า มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวเราเก็บเพชรที่แจกแถมมาเพิ่มตอนที่เราเติมครบนะครับ รีทุกหนึ่งเดือนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนี่ กิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตู้ของมังกรนะ เป็นลายมังกรนะครับ แล้วก็มีชุดสปอนเซอร์ด้วยนะครับ แต่เราจะมาสุ่มแค่มังกรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้เสื้อสปอนเซอร์เราก็จะเอาไปรีวิวด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มที่สิบกล่องแรกก่อนนะครับ อ๋อ ได้เสื้อสปอนเซอร์ของผู้หญิงมานะครับ แล้วก็ได้ชุดตุ๊จีนผู้หญิงแล้วได้กระเป๋าสเก็ตบอร์ดมานะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสุ่มเพิ่มอีกนะครับ นี่กล่องทองแล้ว ได้อะไรเอ่ย ได้ชุดผู้หญิงมานะครับ โอ้โห เดี๋ยว เหรียญมีแค่เก้า โทเค็นเรามีแค่เก้านะ เอ้ย ได้สามสิบเอ็ดพอดีแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไปแลกกันเลยดีกว่า แลกแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ชุดผู้ชายมา พอเราเปิดปุ๊บแล้วก็ขอใส่สองชิ้นนี้นะ ชุดสปอนเซอร์ผู้ชายก็ไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันก็ไม่ได้แลแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มไปทำไมนะครับ นี่ชุดมังกรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเท่ดีนะครับ นี่เราก็จะไปเล่นกัน ซี ซี แรงนะครับ เพราะมันเพิ่งรีแรงมานะ เราจะมาดูว่าเรายังโหดเก่าเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ตาแรกเราขอเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับ นี่ชุดมังกรเราเท่เพื่อนเนี่ยเพิ่งสุ่มมาเลยเมื่อตะกี้เนี่ย แล้วก็สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับ ก็สามารถไปบอกเพื่อนให้กดติดตามมาดูช่องผมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ กดติดตามเยอะๆจะได้มีเงินมาทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจเยอะๆนะ ผมก็ทำ YouTube มาตั้งนานแล้วก็ยังไม่มีรายได้นะครับ ก็อยากให้ผมแบบทำคลิปเยอะๆขึ้นเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เป็นความสุขส่วนหนึ่งของผมเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึง ไม่ใช่คลิปนี้ดิ ช่องนี้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ มั่วและลิ้นพันและ เดี๋ยวยิงก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ลิ้นพัน เอ้า เอ้า damage bug เฉย เพื่อนยิงก่อน อันนี้เหมือนลาดเพื่อนเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสองตัวนี่หว่า นึกว่าตัวเดียว เรียบร้อย เก็บหมด เพื่อนเก็บนะครับ นี่เพื่อนชุบเราด้วย เออ แล้วที่ผมจะพูดก็คือถ้าเกิดว่าช่องผมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับก่อน สิ้นเดือนนี้นะครับ ผมก็จะแจก สามร้อย เพชรเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะครับ ก็ถ้าถึงก่อนสิ้นเดือนกุมภานะ ผมก็จะแจก สามร้อย เพชรตามสัญญานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากนะครับ ก็กดติดตามรอไว้ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้เพชร สามร้อย นะครับ ก็ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เป็นสุ่มแจกนะครับ เพราะแจกทุกคนก็ไม่น่าไหวเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็อยากแจกนะ แต่ว่ามันแจกไม่ไหวจริงๆนะครับ อ้าว มีคนอ้อมมาแล้วหนึ่งคน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนระยะไกลเล่นเขาแล้ว ตรงนี้มีคนหนึ่งคนด้วย โลเราแตกแล้ว เอ้ยเอ้ย เราลากรัวเลยเมื่อตะกี้ กดค้างเลย เดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าว เพื่อนเก็บไปอีกแล้ว เพื่อนเรานี่มันจะโหดเกินไปแล้วนะ เรากากเองหรือเปล่า ศัตรูอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย อยู่ตรงนู้นหนึ่งตัว ตรงใกล้ๆไม่รู้นะครับ นี่มันยิงผมมาหนึ่งนัดด้วย ดีเซิร์ตปะเนี่ย ตัวใกล้ๆนี่มันอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลยเนี่ย อยู่บนบ้านเหรอ อ๋อ นั่นไงบนหลังคา หัวหนึ่งนัด อ่ะ หัวหนึ่งนัด หัวหนึ่งนัดแล้วนะ มันไกลเกินนะ มันหลุดระยะ มันยิงไม่ค่อยถึง อ้าว เพื่อนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย ได้สองศูนย์มาแล้วนะครับ นี่ ชุดเท่ไหม เดี๋ยวกางเกงปีกยกมาก็จะรีวิวนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึงสัก ห้าไลค์พออะ คือแบบก็น้อยเกินครับ ผมก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเลยตอนทำคลิปนะครับ ก็ไปดูปั่นวิวกันได้นะครับ ก็อยากให้มันมียอดวิวสูงๆบ้างนะครับ เออโอ้ ยิงมาตั้งแต่ต้นเลย ตรงนู้นมีคนนะ แต่ตรงนี้มีใกล้กว่า ครับเดี๋ยว กันหลังไว้ก่อน มันหลังจะเข้า นั่นไงหลังเข้าล้อมแล้ว มันล้อมแล้ว โอ้ตั้งโล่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 เฮ้ยเฮ้ยคนเยอะเกินคนเยอะเกินเฮ้ยเดี๋ยวคนเยอะเกินอย่างลุมเลยนี่สำหรับใครที่ชอบชุดนี้ก็ไปสุ่มกันได้นะมันก็ไม่แพงนะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเพชรหรือห้าร้อยบาทนะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละแล้วแต่ว่าเราจะได้ของเยอะขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าซื้อชุดเปล่าๆก็น่าจะประมาณนี้ เราไปสุ่มกันได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรแต่ว่า ถ้าเกิดคิดว่ามันสวยมันเท่มันหล่อก็ซื้อได้นะครับชุดผู้หญิงบอกเลยว่าออกง่ายมากครับ มองไม่เห็นศัตรูอีกแล้ว หัวไปหนึ่งนัดอะ ทำไมหลังๆมันเบาขึ้นหรือว่ามันมีหมวกหรือว่าอะไรโอ้ ข้างเข้าแบบใกล้จัดแต่มองไม่เห็น อ่าเราตายเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นไงมีใครมีชุดนี้บ้างแบบชุดมันก็แบบหล่อเท่ครับมีผมขาวรองเท้าไม่ค่อยแลเท่าไหร่แต่ว่าสวยดี ชุดนี้นี่น่าจะไม่ได้ขายมาหลายปีแล้วนะประมาณปีหนึ่งนะหลายปีตรงไหน มันก็สวยดีนะผมก็ตอนนั้นก็เล่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีตังค์เติมนะครับตอนนี้มีแล้วก็เลยจัดมาเลยนะครับแต่ชุดสปอนเซอร์นี่ผมคิดว่าน่าจะไม่แลนะครับก็เลยไม่ซื้อมา มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยมันก็สวยถ้าเป็นเสื้อกั๊กธรรมดานะมันก็สวยในระดับหนึ่ง เนี่ยเนี่ย damage delay ก็นึกว่าไม่ตาย ระเบิด ข้างเข้าด้วยอือหือ เวกเตอร์เวกเตอร์คู่ หัวแตกหัวแตกสองแล้วนะ อ่ายิงซ้ำไปได้ kill ด้วย เดี๋ยวพันยาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปซ้ำตัวนู้นนะครับ ถ้าเรายิงไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ kill เฮ้ยเพื่อนโดนโถมอยู่อะ เดี๋ยวเพื่อนอีกคนไม่เข้าเรายังไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวตายนะ เขายิงกันตรงไหนเนี่ย เราพันเลือดพันหนองกันดีกว่า ยาเยอะจัดแต่ไม่ได้พันโอเคเรียบร้อยเพื่อนเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยสามสองแล้วบอกแล้วเราแบบ อยากให้คลิปมันยาวนิดนึงเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปแล้วก็เลยต่อให้หน่อยนึงนะ พอพูดไปด้วยนี่ก็สติก็จะเริ่มขาดก็จะเล่นเวอร์ๆหน่อย ไม่ค่อยชินนะครับมีตัวอ้อมข้างแล้ว เดี๋ยวโฟกัสดีๆเลยดีกว่า นั่นไงอ้อมมาเป็นที่เรียบร้อย หัวไปหนึ่งนัดดิ เอาหัวไปหนึ่งนัดดิเชี่ยคนเยอะจัดไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เพื่อนเพื่อนยังจะอยู่อีกเหรอคนเยอะขนาดนั้น นั่นไงโดนโหมเข้ามาสองสามนัด เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยใกล้เกินใกล้เกิน เฮ้ย หัวจะไม่แตกได้ไงอะ damage bug เหรอ อีกคนหนึ่งอยู่นี่ เรียบร้อยชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนี้ไปไหนนะครับ เพราะว่าเราจะไปแอคโซนฟรีสไตล์สักนิดสักหน่อยเดี๋ยวมันไม่คุ้มค่าเสื้อนะครับคนนี้ดูจะ เติมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราถามเขาบ้างดีกว่า ชุดเราเท่ไหม
ชุดเราเท่ไหม
นี่พิมพ์เสร็จแล้ว ดูซิว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะครับ เงียบกริบ นี่ไงเขาบอกแล้วเท่ๆ เดี๋ยวเราขอบคุณไปสักทีหนึ่ง นี่ add friend ดีกว่า add friend ดีกว่า add ได้ปะเนี่ย ไม่ได้อะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้ว เพราะว่า ชุดมันก็ซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แต่ว่า เราไม่มีอะไรจะพูดมากนะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่แบบนักรีวิวนู่นรีวิวนี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.